เมื่อกี้เราว่าถึงเรื่องของ background แล้วใช่ไหมฮะ ทีนี้งานนี้นุโอเค เพราะว่าเพราะว่าดูแล้ว background เนี่ยก็ดูเคลื่อนไหวไปกับ ไปกับงานนะครับ อ่าดูเคลื่อนไหว แต่ทีเนี้ยมันปัญหาของนุก็คือเรื่องขอบงานไงขอบขอบขอบพวกอย่างเงี้ย เห็นไหมขอบขอบพวก อ่าถ้าเรามาดูปัญหาเรื่องความตึงของขอบเนี่ยเห็นไหม ฟอร์มมันเลยไม่ชัดเจนเห็นไหมฟอร์มของงานอ่ะมันบางทีความตึงเห็นไหม เห็นไหมคลื่นน้ำอย่างเงี้ย นี่แหละปัญหาทีนี้ ใช้การเอียงแม่นหน้าเข็มนะครับถ้านุฝึกนะฮะครูหนึ่งแนะนำว่า ฝึก กราฟิกนะครับปลายเล็กแหลมเนี้ยแล้วก็ใช้เข็มแบนนะครับเห็นไหมต้องฝึกแม่นหน้าเข็ม ย้อนกลับไปแบบฝึกแก้ทางก็คือกราฟิกครับลงสีทึบด้วยการ ใช้เข็มแบน ฝึกหน้าเข็มที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าให้แม่นให้ให้แน่นเลยถ้าเราจะฝึกเอาความชำนาญนะเพราะว่ามันต้องไปฝึกตัวนั้นส่วนเรื่องของการลงสีทึบเนียนเนี่ยนุดีมากเยี่ยมมากอัดแน่นนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาอะไรนะครับอาจจะต้องไปเรื่องของหน้าเข็มแล้วล่ะไฟร้านไม่พอหรือว่า อะไรเงามือหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะทำให้บางทีมันวาววัสลีนนะครับเพราะฉะนั้นการแม่นหน้าเข็มเนี่ยสำคัญนะครับเวลาสักไปแล้วมันบวมยิ่งยากเก็บขอบก่อนเลยนะครับถ้าเป็นครูหนึ่งก็จะเอียงสามเหลี่ยมเข้าไง เขี่ยเขี่ยเขี่ยให้หมึกไหลลงก่อนแล้วก็พอเห็นหมึกปุ๊บค่อยกดนะครับไม่งั้นก็ขอบขอบที่มันเล็กๆอย่างเงี้ยใช้เข็มลอยใช้เข็มแบนแต่เข็มลอยนะครับ อ่าทีนี้พอคัด background เห็นไหมฮะพอนุคัด background ปุ๊บ มันมันดูมันดูเต็มก่อน นะครับ เอาเสร็จสิ้น พอนุคัด background เนี่ย มันงานมันเต็ม compose ก่อนนะครับ งานนุดูเต็ม compose แน่นไปก่อนแล้วก็จัดวาง compose ได้ค่อนข้างสวยนะครับ ทีนี้มาดูว่า อัตลักษณ์ อ่ามีปลาสองตัวเอ๊ะงานชิ้นนั้นหรือเปล่าชิ้นแรกๆ ทีนี้มาดูว่า มีการแทรกเถาถ้าถ้ามองว่าถ้าหลักสมดุลแบบไม่เท่ากันอ่ะ หลักสมดุลแบบไม่เท่ากันจะเกิด อ่าเสน่ห์ของงานใช่ไหมครับอย่างเช่น ถ้าเราดูถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยน background แม้กระทั่ง background เนี่ย ตอนนี้ background ดูดูดีมากนะครับเพราะว่ามันช่วยเก็บงานภาพรวมได้ดีทีนี้นุถ้านุเปลี่ยนแบบมันดำหมดใช่ไหมสมมติพวกนี้ มันมีแต่สีดำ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 เท่ากันถ้านุเปลี่ยนสักช่องหนึ่งเนี่ยเป็นสีขาวเทาอย่างเงี้ย อ่าสมมติ เพราะว่าหลักสมดุลแบบไม่เท่ากันแต่ทำให้งานมีเสน่ห์ตา ก็แทรกเข้าไปหน่อยบางจุด อ่าแล้วก็อาจจะมีน้ำหนัก ปลายๆเหมือนเป็นแบบขาวเทาอันนี้ก็จะเป็นน้ำหนักดำ อันนี้ว่าแหละบางทีมันเขียนยากใช่ไหมฮะไอไอตัว คอมเมนต์เนี่ย เนี่ยก็อาจจะเป็นน้ำหนักที่มันปะปลายนะครับปะปลาย ช่องหนึ่งเป็นสีเทาสีเทาเป็นน้ำหนักเนี่ยอย่างเงี้ย ต้องใช้การ จัดระเบียบที่ว่างเอา ก็ถอยมาดูแล้วก็ช่องนึงก็อาจจะเป็นสีสีดำไม่ต้องช่องดิส่วนใหญ่เป็นสีดำอ่าสมมติสมมติครูทำก็ แทรกที่เหลือก็เป็น สีเทาที่เราทำเนี่ยแหละธรรมดาอันนี้ให้มันอยู่ใกล้กันเดี๋ยวมันกวนตานะครับ ไล่น้ำหนักนะครับ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ดีไหมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันแถวเนี้ยมันมันดำเท่ากันหมดใช่ไหมครับนุอาจจะแทรกเข้ามาหน่อยสัก จังหวะหนึ่งนะครับสีเทาตรงนี้ก็ได้เนี่ยให้มันอ่อนกว่าเพื่อนหน่อยหรือเส้นเล็กกว่าเพื่อนหน่อยช่องเล็กก็ได้นะครับเพื่อให้มันเกิด เสน่ห์ตาเข้าไปอีกนิดนึงนะครับอ่าเทาขาวอย่างเงี้ยแทรกไปตรงนี้ ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากอาจจะเป็น อะไรประมาณนี้ครับก็คือแทรกน้ำหนัก เข้าไป ส่วนพวกนี้ล่ะเป็นดำนะเหมือนเหมือนไม่ คือไม่ให้มันเท่ากันหมดหรือไม่นุก็อาจจะแทรกเส้นกลางนี้ดีไหมสีเทา ภาพรวมสีดำใช่ไหมครับแล้วก็แทรกสีเทาให้เห็นเป็นลายว่าคือน้ำเนี่ยจากตรงนี้เผาปุ๊บโผล่ตรงนี้ด้วยอย่างเงี้ยนะครับ มันจะได้มีเสน่ห์ตาในเรื่องของ มากขึ้นนะครับเพราะว่ามันดำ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 หมดแล้วบางทีก็ช่องนี้ใหญ่เท่านี้ ช่องนี้ใหญ่เท่านี้ใช่ไหมครับพอมาช่องนี้อาจจะเล็กๆหน่อยอย่างเงี้ยแล้วก็มาใหญ่หน่อยนะครับให้ ให้ไม่ต้องเท่ากันทั้งหมดนะครับมันจะทำให้มีเสน่ห์หน่อยนะครับแต่ compose น่ะดีแล้วนะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของการให้ค่า background ที่เป็นเรื่องของอ่า จังหวะและลีลาอะไรพวกนี้นะครับในเรื่องของการให้ค่าหลัก เขาอ่าเขาเรียก ไม่เท่ากันอ่าสมดุลแบบไม่เท่ากันอะไรพวกนี้นะครับ มีหนักกว่าเบากว่าอ่อนกว่าเข้มกว่านะครับเจ็ดสิบ สามสิบ หกสิบ สามสิบ สิบสีดำคือสีกลางก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ